สวัสดีครับ นายต่อนะครับ วันนี้ ผมจะมาให้ดูวิธี แก้ไขกิ่งที่ทำตัว ทำองศา45องศากับต้น ซึ่งกิ่งนี้เนี่ยฮะ กิ่งที่ทำตัวเป็น45องศากับต้นเนี่ยก็คือกิ่งจะทำตัวเป็นต้น ซึ่งจะส่งผลเสียในระยะยาวนะครับ และแย่งกินอาหารจากต้นจากยอดจากกิ่งอื่น นี่ดูนะฮะนี่ดูใกล้ๆครับ ดูใกล้ๆฮะ นี่ครับลักษณะทำมุม45องศา วิธีแก้ไขของผมนะฮะ ก็คือดึง ก็คือง่ายๆฮะ ผูกเชือก ก็คือโน้มกิ่ง โน้มเพื่อดัด ได้ฮะ นี่คือวิธีทำแบบง่ายๆสวนผมที่เนี่ยตอนนี้ทุเรียนอายุ2 ปี ผมทำอย่างนี้ครับ ดึงโน้มไว้เนี่ยประมาณ1 เดือน มาดู เนี่ยสมมติเราโน้มมาอย่างนี้นะ1 เดือนมาดู พอเราลองปล่อยเชือกกิ่งไม่ขึ้นไหมเนี่ยกิ่งอยู่เงี้ยก็คือเอาเชือกออกก็ได้เดี๋ยวนี้ผมให้ดูง่ายๆ นี่ก้อนหินหาได้ในสวน เนี่ย ลักษณะการโน้ม คือให้แค่รู้สึกตึงนะฮะไม่นั้นเดี๋ยวตรงนี้จะปรินะฮะปริแล้วเป็นแผล จะไปชะลอการโตเนี่ยเอาได้แค่ตึง เนี่ยครับ จาก45องศา ต่อไปเขาก็จะกลายเป็นกิ่งปกติ ซึ่งไม่เป็นกิ่งที่ทำตัวเป็นเสียปัญหา45องศา เนี่ยดูกิ่งล่างนี่ครับ กิ่งล่างเนี่ยนะฮะ เดิมกิ่งล่างคือกิ่งที่ทำตัว45องศาอย่างนี้นะฮะ อันนี้คือผมใช้เชือกดึงเนี่ยผ่านการโน้ม วันนี้ไม่ใช่กิ่ง45องศานะครับ เป็นกิ่งที่อ้วนสมบูรณ์และพร้อมที่จะต่อไปก็จะเป็นกิ่งที่ให้ลูกนะฮะ อ่ะอันนี้นะครับ ผูกไว้ครับง่ายๆหาก้อนหินในสวนนะมาผูก หรือในสวนใครไม่มีก้อนหินก็ขวดน้ำก็ได้ครับขวดน้ำ ใส่น้ำแล้วก็ผูกไว้ดึงไว้อย่างเงี้ย นี่คือการแก้ไขกิ่ง45องศา โอเคครับ วันนี้เป็นคลิป วิธีแก้กิ่ง45องศา เพื่อไม่ให้ เอ็นลง นี่ดูครับเนี่ยผมทำไปหลายกิ่งแล้วนะฮะ อันนี้เป็นกิ่งสุดท้ายแล้วครับ เนี่ยผูกดึง เนี่ยพอตึงมือนะฮะพอตึงมือ เนี่ยแล้วก็ผูก อันนี้ผมใช้ก้อนหินเพราะว่าก้อนหินในสวนมีเยอะครับ นี่ดูได้นะฮะนี่ดูใกล้ๆนะครับ เนี่ยนะนี่กิ่งนี้ครับ เนี่ยผูกมาแล้วครับ กิ่งนี้ก็ผูกมาแล้วครับ เดิมคือประมาณ45 องศาอย่างนี้นะนี่ก็ผูกมาแล้วครับ นี่ด้วยครับ อันนี้ด้วยครับ อันนี้ด้วยกันครับนี่ก็ผูกโยงกับตัวนี้ฮะ อันนี้คือเสร็จครับหนึ่งต้น นี่คือกรณีนี่คือวิธีแก้ไขปัญหากิ่งที่ตั้ง45 องศา ซึ่งต่อไปกิ่งเนี่ยจะแย่งอาหารจากลำต้น เพราะ กิ่งเนี่ยจะสมบูรณ์เท่าลำต้น ซึ่งชาวสวนโดยทั่วไปเนี่ย เห็นกิ่งแบบนี้จะชอบนะฮะเพราะกิ่งแบบนี้จะสมบูรณ์มาก สมบูรณ์ชนิดที่ว่าเหมือนกับทุเรียนหนึ่งต้นเลยฮะ แต่ขึ้นเฉียงอย่างเงี้ยฮะ แต่เราต้องแก้ไขนะฮะเพื่อไม่ให้เป็นโรคแล้วก็ ให้เป็นกิ่งที่แอน แล้วก็ให้ลูกได้ดี และไม่สร้างปัญหากับต้นในระยะยาว ขอบคุณครับ วันนี้ขอจบคลิป แก้ไขปัญหากิ่ง45 องศาครับ จากนายต่อครับ ขอบคุณครับ